จ้าตอนนี้เรากำลังขึ้นมาถึง ทับเบิกกัน แต่ว่า Piw ชาแนลไม่ได้ขับนะคะ พอดีว่าข้างล่าง มีรถรับจ้าง ก็เลยติดต่อพ่อแก ผู้ใดบ่กล้าขับขึ้นมากะ อยู่ข้างเซเว่นทางสิขึ้นทับเบิกแล้วจ้า พ่อแกจะจอดอยู่แถวนั้นแหละ ราคาเป็นกันเอง โอ้โหดูวิวข้างล่าง โอ้บักกัดชื่อสุดยอดใช่ปะ นั่งทั้งมาใจชมวิวขนาดเลย
ใส่หมวกกันน็อกพร้อม
ให้เจ้าแนมเบิ่งก่อนไหมแม่
เออ ว้า
ใส่หมวกกันน็อกพร้อม
ตอนนี้ไม่รู้ว่ากี่โค้งแล้ว โอ้ดูวิวข้างล่างค่ะ โอ้แต่ให้ Piw ชาแนลครับขึ้นมาบ่หอดเด้อพี่น้องขาสั้นเด้อบัด บอกสามโตนั่นบ่ทาเลย ต้องเร่งขึ้นเมื่อวาน
ปล่อยมันไปถามแม่ชมวิวนี่บ่มีหมอกญ้อนว่ามันมีแดดหลาย
สวัสดีจ้า Piw ชาแนลวันนี้มาภูทับเบิกอีกแล้ว
มื้อนี้แดดหมอกบ่ค่อยมี เพราะว่าแดดหลาย
เนี่ยหมอกจางๆ ตอนนี้ประมาณกี่โมงแล้ววิว
4:41
ตอนนี้ 4:41เนี่ย ตอนนี้เริ่มกำลังจะมีหมอกแล้ว อากาศก็เย็นสบายมากเลย เราจะขึ้นไปดู ที่วัดอุณหภูมิกันว่า อุณหภูมิกี่องศา ไปจ้า ตรงนี้ก็เป็นจุดกางเต็นท์อีก
พรุ่งนี้เช้าเราก็จะมาใหม่
จุดหนึ่ง พรุ่งนี้เช้าเรามาเลย
เบิ่งล่ะ
เฮ้ย
อาทิตย์หน้านี่บานเลยนี่
จ้า นี่คือต้นซากุระเมืองไทย
เข้ามาอาทิตย์หน้าบานเลยนี่
ต้นพญาเสือโคร่ง เรามามันยังไม่บานเลยอ่ะ เห็นไหมจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ ต้นซากุระเมืองไทย เรามามันยังไม่บานเลยมันดอกตุมๆอยู่ ไปดูที่วัดอุณหภูมิกัน ตอนนี้กี่องศาแล้ว กี่องศาคะตอนนี้
พากันนอน
ฮะ ยังไม่รู้ว่ากี่องศาเลย เย็นมาก ที่พักเราจะอยู่ทางโน้นโน่นโน่น ที่พักเราจะอยู่ตรงโน้นละจ้าน่ะ ใช่ไหมวะ
อืม
ซีมัวจีเมีย
นั่น
นั่นไรกะหล่ำปี เฮ้ยใช่ นั่นมันอยู่ข้างๆกะหล่ำปีตรงนั้น เราจะไปยังไงวะ เราจะไปสวนกะหล่ำปียังไง
ว่าไป มันมีทางหนึ่งเยอะล่ะทางอันเฮาเข้ามา
ไหนบ่
มันสิโค้งมา เห็นเขาเจ้าขึ้นมาอยู่
อ้าวตอนนี้ไม่รู้จากที่พักตัวเองอยู่ไหนนะครับ เขาฟองนั่นมันสิเขามารูปนี่ละเนี่ย
อุ้ย
โบกมือกันนะสูหุ่นแล้ว โอ้ยตอนนี้หนาวมากเลย เอ้า มันคือนั่นอันนั่นแถวอุณหภูมิ ตอนนี้คนก็มากางเต็นท์ที่จุด วัดอุณหภูมิกัน มาก ตอนนี้หนาวมากเลย คิดว่าน่าจะ10 กว่าองศาได้
บ่พอ10 องศา
ต้นซากุระกำลังใบร่วง มาอาทิตย์หน้าก็ จะได้เห็นดอกซากุระ
32 องศา
32 องศาหน่อยนี่ มันใช่เหรอ หนาวจะตาย
โอ้
เห็นหมอกบางๆไหมจ้าเพื่อนๆจ้าหมอกบางๆ โอ้29หมอกบางๆบน
นั่น10ก็เอา19องศา
19วะไหนๆ
เอาเสียซ้ำ
เอาทำไมเปลี่ยนเร็วจังเลยอะ
เฮ้
หมอกบางๆแสดงว่าที่พักเฮาอยู่หันเนี่ยนะ
แม่มีขอจี
น่าขี่ไปเส้นนั่นน่ะน่ะขึ้นไปหัน มาถึงภูทับเบิกแล้วหาหม่องพักจ้าบัด บ่ฮู้ว่าที่พักอยู่ไส โอ้โห ที่พักเยอะแยะมากเลย แต่ถนนเส้นนี้ก็ใหญ่อยู่ ดอกลำโพง
บ้านเฮาบ่ตะเกียบ
บ้านเฮามันบ่หนาวเนาะ บ้านเฮาเพิ่นว่าดอกบักเขือบาเพิ่นว่า <laughs> สีชมพู มีเต็นท์พร้อม
เออมีแต่เนี่ย
จ้า ตอนนี้ถึงที่พักแล้วจ้า มีกระหล่ำปีอยู่ข้างๆด้วย สวนกระหล่ำปีอยู่ข้างๆ นี่เป็นลานกลางเต็นท์อยู่ข้างล่าง ลานจอดรถก็โอเค ราคาก็ย่อมเยามาสอบถามกันเลยได้เลยจ้า ที่นี่คือไร่อรัญญาภูทับเบิกนะจ๊ะเนาะ ห้องพักก็จะมีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณ10แล้วก็จะมีลานกลางเต็นท์อยู่ข้างหน้าจ้ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมห้องเรากันเลยนะจ๊ะ ว่าจะ น่าอยู่ขนาดไหน โอ้ยบรรยากาศมันคือเย็นเถอะ กรุณาถอดรองเท้าฟืบ เข้าไปข้างในมีทีวี โต๊ะนั่งเล่น นอนได้ประมาณ 4-5 คนป้าดพื้นคือเย็นเท่ะ ไปดูห้องน้ำกันจ้ะ ไปดูห้องน้ำกันฟืบ โอเคอยู่พี่น้องมีหอดน้ำอุ่นจ้ะ มีน้ำอุ่นด้วย นี่คือที่นอนของเรา เดี๋ยวมื้อแลง ดูจะ มาปิกนิกอยู่บนดาดฟ้าเนาะจ้ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งดาดฟ้ากัน นี่คือสีงามดี ข้างหลังก็มีไร่กระดำปีฮะ ไร่กระหล่ำปีอยู่ข้างๆเลยจ้ะเพื่อนๆ โอ้โห เดี๋ยวตอนเย็นเราจะปิกนิกกันที่นี่ มานั่งโต้ลมแล้วพี่น้องเหมือนแรง
โอ้บ่
คนที่สาม คนที่สาม หนึ่งสองสามบักเบลสามแก้วสามแก้วบักเบล
ตายแล้วบักเบลแต่ละเนื้อกับบ่รู้เรื่องแล้ว
เติม
เอาแล้ว
แก้วนี้ท่านได้เหมือน
คือล้นล้น
ว่าแล้วมันสิได้เสียเบียร์
วันละ80 บาทได้เดียว ไม่คว้านหล่นนะว่ะ มันหล่นมันหล่น
เดี๋ยวก็ไรวะนะเบอร์คีบนบ้านเลย
สุกไปพี่
จะบังกดมันนิ่มๆได้เอาเลยไหม
เนี่ยนี่ก็นิ่ม
มาแล้วด้ามาแล้วด้า
แก้วสอง
มาแล้ว
แก้วสองแล้ว
ได้แบบ
ผมมันคุ้มไว้ดีแบบ ไต่ขวดดูสิ
ไม่เห็นแบบบอลเหรอวะ
คนที่สามคนที่สาม แค่นั้นใช่ไหม
สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าที่ภูทับเบิก ตะเวนกำลังขึ้นอยู่ภูทับเบิกอีกแล้วจ้า โอ้คือสวยแต่ว่า เบิ่งในภาพนี่ช่วยช่วย บรรยากาศตอน 5:30 คนว่าไหนตื่นอยู่ค่ะคือตื่นก่อนหรอวะ หนาวหนาวพี่น้อง หมอกกะจางๆจะหมอกบ่หลาย หมอกมาจางๆ
เนี่ยสภาพเราตอนเช้าเช้าก็จะเป็นแบบนี้ ดูไอ้อ้วนดูไอ้อ้วน <laughs> ดูเบิ่งซังซ่าเบิ่งซังซ่าเดี๋ยวห่มผ้าเลย เอ้ยมีแต่คนหนาวหนาว น้องวิวหายไปไหนแล้ว
เขาเต้นแล้ว
น้องวิวเข้าเต็นท์ไปแล้ว มองกินข้าวกับวิวดีดีจ้ะ อาหารเช้าก็จะมีข้าวต้มและก็กาแฟ โอวัลติน ของเราได้ข้าวต้มหนึ่งถ้วย นี่จ้ะอาหารเช้าที่ทางโรงแรม
สิให้อยู่ครับเอาบ่เอาดอก
มีไว้ให้ตอนเช้าๆ มีกาแฟแล้วก็ข้าวต้ม
แซ่บบ่แซ่บ
โอ้อร่อยไม่อร่อย ไปสองชามแล้ว บาวซ่าผ้าแสบ <laughs> เราจะพาเดินชมบรรยากาศรอบๆที่พักกัน นี่จ้า
พอเบิ่งกะหล่ำเขา
เมืองกะลำ
โอ้โหกะหล่ำห่อ
มาหน่อย
หัวแล้วตัวนี้
เกิดเองเห็นไหมดอกกระดาษ
นี่มีหอดแล้ว
<laughs> อันนี้สวยดี เนี่ยต้นนี้ก็สวยดี
อ๋อนี่มีของขายพร้อมกัน
นี่เด็ด
โอ้นี่บอกอันม่วงไม่เชื่อมเลย
บ่โอแมนอีดีแต่ว่า สวัสดีค่ะ อยากดูสวนกะหล่ำเข้าดูได้ไหมคะ
ด้านล่างเลยพี่ เดินตามทางไปดูได้เลย
ขอบคุณค่ะ มีร้านขายนะ มีต้นดอกกระดาษด้วย สีนี้สวยจังเลย สวยจังเลย
ไปไหนครับ
ขอชมหน่อยนะคะ
อันนี้กระหล่ำเลยครับ อันนี้เล็กแล้วก็แปลงใหญ่อยู่ล่าง
จ้า ขายด้วยไหมคะเนี่ย
อะไรครับ
กระหล่ำขาย ตัดขายได้ไหม
ขายแต่ว่ายังไม่เป็นหัว ก็คือต้องรออีกประมาณเดือนนึงครับ
อ๋อ อ๋อ
ถ่ายรูปได้ครับ อันนี้ยังน้อยอยู่แล้วก็แปลงเริ่มห่ออยู่ข้างล่าง
จ้า
เดินตรงข้างนี้ครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับ
นี่ก็แม่น นี่ก็แม่น <laughs> สวนเขากระหล่ำพี่น้อง
เอาดิแทน
เพิ่นเป็นมงเนาะ ว้าดูวิวครับ วิวสวยมากเลยครับ
นี่แม่มันเกิดเองนี่
บีบูด ต้นบีบูดไหม
ที่มันถูกจ้าขาย
เอาหัวแดงๆนั่นไหมพ่อไหม ว้าว ขึ้นมาขึ้นมา
นี่แม่มันก็เกิดเองเขาเจ้า
เนี่ยกะหล่ำปลอดสารจ้า เห็นไหม มันกำลังเป็นหัวเล็กๆ เนี่ยจ้า
ทางคุณยังหัวไง
ตรงพูนสุดลูกหูลูกตาเลย
โอ้มันเป็นหัวมันเป็นหัว
เดินระวังด้วยนะจ๊ะ เดินระวังด้วย <laughs> ตะเคียนหน่อย <laughs> แต่มีเถียงนาน้อยด้วย
เดินระวังด้วยระวังขึ้น
เดินระวังด้วย
ปลอดสารพิษ ปลอดสารพิษดีเพราะว่า
คือปลอดสารพิษมากเลย
ต่อไป
ถ้าบ่ปลอดสารพิษมันจะบ่มีแมงกินจ้า เพิ่นบ่ได้ฉีดยาจ้า ดูได้เลย บุกป่ากะลำเหมือนนี่ พาด วันนี้น้องวิวพาปลูกป่ากะลำ ก็แต่
หัวบักงาม
มีหัวหน่อยหัวใหญ่ น้องวิวหันมา หันมาให้ดู หนึ่งหันข้างมาก็ได้ หนึ่งสอง พ่อทำไมไม่มาถ่ายรูปวะ พี่น้องจ๋ามาดูหัวมัน อันนี้มันกำลังห่อ
หัวกะหล่ำบ่แม่น
หัวกะหล่ำไม่ใช่หัวมัน เนี่ย อันนี้มันกำลังห่อจ้ะนี่
นี่แม่
ห่อเขาแล้วมันก็จะหัวใหญ่เพิ่นว่าหัวหน่อยเพิ่นบ่ทันได้ตัด
พี่เท่านี้ข้างล่าง
ป้ากะหล่ำจ้ะป้ากะหล่ำ สวนใครไม่รู้แต่ว่าเราขออนุญาตแล้วนะ <laughs> เราขออนุญาตลงมาชมแล้ว ป้ากะหล่ำจ้ะพูนเขาปลูกกะหล่ำกันทั้งนั้นเลย ยังไม่ตัดขายตรงนี้ปลอดสารพิษ จ้ะพี่น้อง ก็ปลูกกะหล่ำเต็มเลย
คุณ เขาเจ้ามาถ่ายเก็บเอาอยู่
เขาก็ขี่รถเก๋งแต่ว่าขี่น้ำเขาไหม
เขาระดับไปแล้ว
ไปแล้วจ้าวันนี้ Piw ชาแนลแล้วก็บาซ่าผ้าแสบจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Piw ชาแนลด้วยจ้ามื้อนี้ คลิปนี้ที่ทับเบิกจ้าบ๊ายบาย